สวัสดีครับ วันนี้ จะล้มต้นมะละกอ ซึ่งสูง เกินไป แต่ด้วยความ ไม่ใช่มืออาชีพ ก็ค่อยๆทำ จริงๆแล้วก็อันตรายนะครับถ้าไม่ถ้าถ้าไม่มีความรู้ แต่ ค่อยๆ ดูทิศทางของ ต้นมันว่าจะล้มไปทางไหน ก็เล็งแล้วเล็งอีกนะ โอเคเห็นว่าทิศทางมันน่าจะล้มมาทางทางฝั่งนี้ก็เลย ต้องเอาต้นกล้วยออก ต้นกล้วยพอดีก็ไม่มีหน่วยแล้วก็ต้นก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นัก ก็เสียดายอยู่ แต่ก็เพื่อไม่ให้มันเกิดอันตราย ต้องเดินออกไปข้างหลัง ใช้วิธีการ ตัดจากด้านหลัง ให้มันล้ม มาข้างหน้าทางนี้นะครับ แล้วก็ใช้เชือก ให้คนดึงไว้ เพื่อไม่ให้มันล้มใส่หลังคา ในตอนล้มไม่ได้ถ่ายถ่ายไม่ทัน ตอนนี้ก็โอเคเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ได้คือต้นมะนาวหัก พอดีละตัดแต่งกิ่ง มะม่วงหาวมะนาวโหก็เหมือนกัน ก็เลยได้ลูกออกมา ทำน้ำดื่มกันก็โอเค